ใต้แสงจันทรารักนี้คือโชคชะตา ตอนที่หนึ่ง เส้นทางแห่งโชคชะตา หกปีก่อน ภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนในอาณาจักรแคว้นมุนาอา นางสาวชอนแฮรินบุตรีแม่ค้าในตลาดกลางเมืองได้พลัดหลงเข้าไปในตรอกมืดเพราะรีบกลับบ้าน กระเป๋าในมือหลุดตอนถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ดักจับ พวกมันพยายามลวนลามและลากนางเข้าไปในซอกหลืบของกำแพงเมือง แต่ในจังหวะนั้นเองแสงคบไฟฉายสว่างมาพร้อมเสียงคำรามอันทรงอำนาจ ปล่อยนางซักก่อนที่เจ้าจะไม่มีชีวิตแม้แต่ขอขมา ผู้มาใหม่คือองค์จักรพรรดิอีซอนอูฮองเต้ผู้ปลอมตัวออกนอกวังเขาพุ่งเข้าโจมตีอย่างแม่นยำล้มคนร้ายลงอย่างรวดเร็ว แฮรินผู้ตกใจกลัวทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นและชายลึกลับตรงหน้าแต่เพียงไม่นานเธอก็ล้มลงเพราะความตกใจฮ่องเต้รับนางไว้ในอ้อมแขนกอดอย่างปกป้อง คืนนั้นฝนตกหนักและความรู้สึกที่มิอาจหักห้ามเกิดขึ้นระหว่างทั้งสอง แม้จะไม่ได้แม้แต่รู้ชื่อของกันแอละกัน รุ่งเช้าเขาหายไปเหลือไว้แค่ผ้าคลุมไม้ชั้นสูงของจักรพรรดิ หกปีต่อมา ในหมู่บ้านริมชายป่านางชอนแฮรินใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบกับลูกฝาแฝด ชอนอึนอูเด็กชายหัวไวกล้าหาญและชอนแฮยุนเด็กหญิงฉลาดอ่อนโยนมีรอยยิ้มคล้ายบุรุษที่เธอไม่มีวันลืม แฮรินทำงานเป็นคนทอผ้าถูกตราหน้าว่าหญิงแพทย์สยา เพราะตั้งท้องโดยไร้สามีหลายคนรังเกียจลูกๆถูกแกล้งจากเด็กในหมู่บ้านแต่เธอก็อดทนยอมทุกอย่างเพื่อให้ลูกอยู่รอด วันหนึ่ง ราชขบวนเสด็จผ่านหมู่บ้านฮ่องเต้ซอนอูออกจากวังเพื่อสำรวจภัยแล้ง แต่เมื่อเห็นเด็กน้อยสองคนยืนจ้องม้าอย่างตื่นเต้น เขาก็สะดุดตากับแววตาของพวกเขา โดยเฉพาะเด็กชายที่มีดวงตาเหมือนตนเองราวกระจกเงา เจ้าเด็กนั่นทำไมหน้าคล้ายข้าขนาดนั้น เมื่อซอนอูเห็นแฮรินเดินออกมาจากกระท่อมพร้อมปิ่นกลัดผ้าไหมที่เขาเคยสวมให้เมื่อคืนแห่งโชคชะตา ดวงตาของเขาเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงราวถูกฟ้าผ่า นางคือหญิงคนนั้น ตอนที่สอง อ้อมกอดที่จากมา ซอนอูเรียกแฮรินเข้าวังเพื่อสอบถาม แต่หญิงสาวปฏิเสธไม่ต้องการให้ลูกๆเข้าไปพัวพันในวังหลวง หม่อมฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฝ่าบาทเพคะ ขอเพียงแค่ได้เลี้ยงลูกให้ปลอดภัย เพียงเท่านั้น แต่ข่าวลือแพร่สะพัด ขุนนางฝ่ายในเริ่มจับตาพยายามขับไล่แฮรินและลูกไปให้พ้น เพราะกลัวว่าจะเกิดการแย่งชิงอำนาจในอนาคต แฮรินถูกใส่ร้ายว่าร่ายมนต์ล่อลวงฮ่องเต้ พาเด็กเข้าวังเพื่อหวังยศถา ประชาชนพากันรุมประณามขว้างปาก้อนหินใส่บ้านของเธอ อึนอูบาดเจ็บ แฮรินต้องกอดลูกไว้ทั้งน้ำตา ตอนที่สามฮ่องเต้ประกาศก้อง ซอนอูทนไม่ได้อีกต่อไปทรงเรียกประชุมราชสภาและตรัสต่อหน้าทุกคนว่า เด็กสองคนนั้นคือสายเลือดของจักรพรรดิทุกคนอึ้งราชินีองค์ปัจจุบันถึงกับหน้าซีด แฮรินถูกอัญเชิญเข้าวังอย่างเป็นทางการในฐานะแม่ของรัชทายาท แต่เรื่องราวยังไม่จบ ราชินีวางแผนลอบฆ่าแฮรินและลูกๆในคืนหนึ่งโดยจ้างมือสังหารเงียบที่เคยเป็นองครักษ์ฝีมือดีในอดีต ตอนที่สี่สงครามในวังหลัง มือสังหารบุกเข้าห้องของแฮรินในยามวิกาลแต่ซอนอูมาถึงทันเวลาพร้อมใช้ทวนทองสกัดการโจมตีได้เฉียดฉิว ซอนอูสั่งจับราชินีและเนรเทศไปยังแดนไกล จากนั้นแฮรินข้าอาจจะเป็นฮ่องเต้แต่ข้าอยากเป็นแค่คนธรรมดาที่รักเจ้าได้ เจ้ายอมรับข้าอีกครั้งได้หรือไม่ น้ำตาของหญิงสาวไหลอาบแก้มเธอกอดลูกทั้งสองคนก่อนจะเงยหน้าขึ้น หม่อมฉันขอเพียงได้อยู่เคียงข้างฝ่าบาท ไม่ว่าในฐานะใดก็เพียงพอแล้วเพคะ ตอนจบใต้แสงจันทร์เดียวกัน พิธีราชาภิเษกของรัชทายาทฝาแฝดเริ่มขึ้นท่ามกลางเสียงดนตรี และเสียงประชาชนร้องยินดี แฮรินยืนเคียงข้างซอนอูท่ามกลางจันทราสีเงิน เด็กทั้งสองยิ้มขณะถือมือตามองพ่อแม่ ความรักของพวกเขาอาจเริ่มจากโชคชะตา แต่จบลงด้วยการเลือกที่จะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าอุปสรรคจะมากแค่ไหน